After Care หลังดูดไขมันที่ Amara Clinic มีเยอะคุณภาพดี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย ที่ Amara Clinic เราไม่เพียงใส่ใจดูแลเฉพาะแค่ตอนก่อนดูดไขมันเท่านั้นนะคะ เราดูแลทุกขั้นตอนจนกว่าจะพึงพอใจในผลลัพธ์ที่สำคัญมีแพทย์ดูแลติดตามอาการอย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอน เพราะเราเป็นศูนย์ดูดไขมันเติมไขมันกระชับสัดส่วนเฉพาะทางเพียบพร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย พร้อมดูแลในทุกๆเคส รวมไปถึงบริการ After Care หลังดูดไขมันที่ครบครัน ติดตามผลหลังการรักษาโดยแพทย์ผู้ชำนาญ ห้องพักฟื้นหลังดูดไขมันระดับ วี วี ไอ พี Amara Clinic มีห้องพักฟื้นรับรองหลังดูดไขมัน เพื่อให้คนไข้เราได้นอนพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายก่อนกลับบ้านค่ะ ในห้องพักฟื้นจะมีเตียงนอนนุ่มๆ มีผ้าห่มลมร้อนให้ความอบอุ่น ไม่เพียงเท่านี้เรายังยึดมั่นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นสำคัญ ภายในห้องพักฟื้นจึงมีเครื่องติดตามสัญญาณชีพ และพยาบาลคอยดูแลระหว่างพักฟื้นด้วยค่ะ มื้อรับรองหลังดูดไขมัน เมื่อดูดไขมันเสร็จอาจเกิดความหิวได้ ทาง Amara Clinic เราก็มีอาหารและเครื่องดื่ม รองรับให้หลังผ่าตัดด้วยค่ะ ชุดยาหลังดูดไขมัน หลังดูดไขมันทาง Amara Clinic จะให้ยาไปหนึ่งชุด ประกอบไปด้วยยาลดบวม ยาแก้อักเสบ ยาแก้ปวด และยาฆ่าเชื้อ ทั้งนี้ควรรับประทานยาตามที่หมอแนะนำเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และสัดส่วนเข้าที่ไวมากขึ้นด้วยค่ะ ชุดกระชับหลังดูดไขมัน หลังจากที่ดูดไขมันเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการดูดไขมันทั้งตัว ดูดไขมันหน้าท้อง ดูดไขมัน เอว เอส ดูดไขมันต้นขา ดูดไขมันต้นแขน หรือดูดไขมันผู้ชายก็ตาม ทาง Amara Clinic จะสวมชุดกระชับให้กับคนไข้ทันทีค่ะ เพื่อให้ผิวกระชับติดกับกล้ามเนื้อเร็วที่สุด ทาง Amara Clinic มีบริการทำแผลตัดไหมที่คลินิกได้ทุกวัน โดยปกติแล้วการทำความสะอาดแผลจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เมื่อแผลแห้งดีแล้วก็จะทำการตัดไหมให้ค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาทำแผลที่คลินิก ทาง Amara Clinic เรามีแพ็กเกจอุปกรณ์ทำแผลเองให้กลับไปบ้านด้วยเช่นกันค่ะ ฉายแสง แอล อี ดี ช่วยลดอาการอักเสบและอาการบวม และช่วยให้แผลดูดไขมันแห้งเร็วขึ้น คนไข้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ และเข้าที่เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ Amara Clinic มีบริการนวด อาร์ เอฟ กระชับผิว เราเลือกใช้เป็นเครื่องที่ดีที่สุดในขณะนี้ค่ะ นั่นคือเครื่อง Venus Legacy เป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดจากแคนาดา ช่วยในการกระชับสัดส่วน แก้ผิวย้วย ผิวหย่อนคล้อย สลายไขมัน และกำจัดเซลลูไลท์ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ บริการนวดเทอร์มาไทยยกกระชับลดก้อนแข็งสำหรับเคสไหนที่ดูดไขมันไปแล้ว ผิวมีความหย่อนคล้อยเล็กน้อย หรือมีก้อนแข็งก้อนไตใต้ผิว ทางเจ้าหน้าที่อาจจะนัดให้เข้ามาทำเทอร์มาไทร่วมด้วยนะคะ Pico Laser เลเซอร์ลดรอยดำ หลังจากที่แผลดูดไขมันแห้ง ไม่ต้องกังวลว่าแผลจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ เพราะ Amara Clinic เรามี Pico Laser เครื่องเลเซอร์ลดรอยดำที่ดีที่สุด คอยให้บริการจนกว่ารอยดำนั้นจะหายไปค่ะ ไอ พี แอล Laser เลเซอร์ลดรอยแดง เราใช้ ไอ พี แอล Laser ลดเลือนและรักษารอยแดงของแผลหลังดูดไขมันค่ะ เป็นพลังงานที่มีความเข้มข้นสูง สามารถลงลึกสู่ผิวชั้นลึกได้ พลังงานจะเข้าทำลายเซลล์ที่อยู่ในรอยแดงทำให้จางลงอย่างรวดเร็ว ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวได้อีกด้วยค่ะ ยาทาป้องกันคีลอยด์และยาฉีดลดแผลคีลอยด์สำหรับท่านใดที่เป็นคีลอยด์ง่าย หรือมีโอกาสที่จะเกิดคีลอยด์ได้ ทาง Amara Clinic จะมียาทาป้องกันแผลเป็นไปให้นะคะ ส่วนท่านใดที่เกิดแผลนูนแล้ว เราก็มีตัวยาฉีดลดคีลอยด์บริการด้วยเช่นกันค่ะ After Care หลังดูดไขมันมีความสำคัญมาก ถ้าใครที่อยากหุ่นสวยจบครบในที่เดียว ไม่ต้องหาที่ทำ After Care เพิ่ม เข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้นะคะ ที่ Amara Clinic ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย อยากสวยอยากหุ่นดีต้องที่ Amara Clinic ค่ะ